คือตอนแรก
อย่างมาตรฐาน
มีความตั้งใจว่าซื้อตรงนี้ไว้30กว่าไร่เนี่ยแค่ต้องการอยากปลูกป่า
เท่านี้เองเพราะว่ามันเข้าไม่สะดวก
เท่านั้นเอง ครับแต่ทีนี้พอมีถนนตัดผ่าน ก็เลยหันมาทำเกษตรผสมผสาน
ใช่ฮะ
อ๋อครับครับครับ
ก็เลยทำเต็มที่ฮะ งูเขียวที่พันตุ๊กแก
ครับจะต้องทั้งสองตัวนี้ด้วยไหมเฉพาะงูอย่างเดียวได้ไหมคุณหมอ
สองตัวฮะมีชุดนี้มาช่วยอีกแล้ว
อีกแล้ว ถ้าไม่มีมันจะเป็นยังไงคุณหมอ
มันจะเข้าไปรูเล็กมันเข้าไปได้
ทั้งหมดนี่เป็นปลานิลกับปลาตะเพียน
กระชังละ400-500 ตัว
กระชังละ400-500 ตัวโอ้
นะฮะที่ได้แบบนี้
น้ำน่าโดดมากเลยคุณหมอ
กดเลย
เขียวมรกตนะครับ
ครับผมนายแพทย์สมคิด
ครับ
สุริยเลิศนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นข้าราชการเกษียณ
ครับ
มาได้4 ปีแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ มาทำฟาร์มนะฮะ ที่ ตอนนี้ที่บ้านทุ่งมนห้วยทับทัน ศรีสะเกษครับ
ครับเพราะอะไรคุณหมอถึงหันมาทำเกษตรอะครับ
ผมชอบปลูกป่าแค่นั้นเองนะเรื่องของเรื่องมันเนี่ยพอดีพอปลูกก็
ชอบปลูกป่า นะครับ
การที่จะปลูกป่าก็ต้องมีน้ำผมก็ต้องขุดบ่อนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
ผมมีที่ก็ขุดบ่อทำถนนหนทางอะไรต่างๆ
ครับ
พอทำเสร็จมันก็มีที่เหลือพูดง่ายๆ
ครับครับ
ที่เหลือหลังจากปลูกป่าพอสมควรแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่า 4-5 ปีมานี้ประมาณ 20,000 กว่าต้นนะฮะ
ครับ
พอ
20,000 กว่าต้นแล้วเหรอครับ
มีที่เหลือก็เลยปลูกพืชระยะ
2 ปี
หลังจากปลูกป่านะพยุงยางนาอะไรป่าเศรษฐกิจทั้งหลายนะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ปลดล็อกพอดีฮะ
ครับ
ก็เลยหันมาปลูกไผ่ปลูกพืชระยะกลางด้วยนะฮะ
อ๋อครับ
มะม่วงหิมพานต์พืชของกินนะ
ครับ
เสร็จแล้วที่เหลือนี่ก็เลยมาทำเกษตร
ครับ
ระยะสั้นด้วยฮะระยะสั้นด้วย
อ๋อครับเดี๋ยวคุณหมอจะพาเราเที่ยวชมทั้งสวนเลยนะครับเนาะ
ครับ ได้เลยฮะได้เลยฮะอันนี้เป็นแปลงพืชสวนครัว
โอเคครับ
เล็กๆก่อนนะครับ
ครับตรงนู้นก็จะเป็น
ใช่หอมแดง
หอมแดง
มะเขือเทศนะฮะ
มะเขือเทศ
ผักชีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับผม
ที่เราทำไว้
อ๋อ ในฟาร์มเนี่ยหลักๆเลยที่คุณหมอแบบว่าที่จะชูฟาร์มเนี่ยมันมีต้นอะไรบ้างนะครับคุณหมอ ที่คุณหมอเน้นๆหลักๆเลยเนี่ย
ก็ 4-5 กอนี่แหละฮะ
สิ
4-5 กอ
คืออะไรครับเสียกอ
อย่างกาแฟนะ
ครับ
กาแฟโกโก้กระท่อมกล้วยแล้วก็มีอ้อยฮะอ้อย
มีอ้อย กาแฟเนี่ยที่อยู่ในสวนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีกี่ต้นครับคุณหมอ
กาแฟที่อยู่สวน200 ต้นฮะ
200 ต้นนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกนะครับ
กาแฟกระท่อม
โกโก้
โกโก้
โกโก้ตอนนี้ลงไปแล้วเท่าไหร่ครับคุณหมอ
โกโก้ก็200ฮะ
กระท่อมก็200นะครับ
แต่กล้วยจะเยอะหน่อย
กล้วยนี่
กอกล้วยเนี่ยก็ น่าจะเป็นพันนะฮะมีทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
เป็นพันเลย
กล้วยไข่ กำลัง เริ่มขึ้นเจริญฮะ
อืม
จะเห็นข้างหลัง
ครับ
กล้วย
พื้นที่ทั้งหมด
31 ไร่ฮะ
เลย31 ไร่ ต้นอะไรนะครับ
เขาเรียกเบาบับ
มันคืออะไรครับต้นเบาบับ
เบาบับนี่เป็นต้นไม้มาจาก
ผมเพิ่งเคยได้ยิน
มาดากัสการ์ แต่เวลามันใหญ่มันจะใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ ใหญ่ยักษ์เลยฮะ
หืม ใหญ่เลยฮะ
10-20 ปีใหญ่ๆมากเลยฮะ
มัน
เรามีอยู่30ต้นในสวนนี่
30ต้น
เรากินได้เป็นสมุนไพรนะแล้วก็จะอุ้มน้ำ
เดี๋ยวครับเวลากินเรากินอะไรมันครับมันจะมีผลใช่ไหม
ก็กินเนื้อมันก็ได้ฮะผลก็มีฮะ เดี๋ยวมันก็น่าจะออกนะปีหน้าผมคิดว่าปีหน้าออก
มี อ๋อมีผล
มีผลด้วย
แต่ว่าต้นมันก็กินได้
ใช่นี่แพงฮะต้นนี้แพง
เท่าไหร่ครับแพง
โอ้นี่ ผมไม่แน่ใจนะอย่างนี้นะขาย1,000-2,000ละฮะ
ต้นขนาดนี้1,000-2,000 อืม
ใช่ 2,000แล้วฮะ
ครับ
ถ้าเฉพาะซื้อต้นเล็กๆก็250 บาทละ
อืม
เมล็ดมันก็25 บาท
ครับ
50 บาทเมล็ดมันนะเอามาเพาะเอง
โอ้ โอ้
นะฮะ
แต่คุณหมอมีอยู่
30 ต้นนะที่สวนนี่ฮะ
30 ต้น อ๋อก็จะปลูกรอบๆบริเวณหน้าสวนนะครับเนาะ
นี่ ตอนนี้ก็ปลูกหน้าสวนก่อน
ครับ
แล้วก็มีหมากด้วยฮะ
อ่า
หมากนี่ก็จะเป็นอะไรที่ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นตัวช่วยให้ฟาร์มนี่ดูดีแล้วก็
อืม
คลายน้ำด้วยฮะ
ครับ
คลายน้ำแล้วก็ ช่วยบังแดดในพื้นที่หน้าแล้งด้วยฮะ
ครับทำมาแล้วกี่ปีครับเนี่ย
เริ่มจริงๆนี่มกรา 63แค่เองฮะ
มก
ก่อนนั้นผมแค่ขุดบ่อ ปี62นี่ขุดบ่อ
ครับ
62 61นี่ขุดบ่อแค่นี้ฮะขุดบ่อทำถนน
แค่ปีกว่าๆเองนะครับคุณหมอ
แต่ก่อนถนนยังไม่มีไงก็เลยไม่ได้ตั้งใจทำขนาดนี้
ถนนนี่คือหมายถึงถนน
แต่ก่อนมันเป็นที่ตาบอดนะ แล้วผมก็มาปรับปรุงแค่ ว่าจะปลูกป่าเฉยๆฮะ แล้วพอเสร็จ
อืม
พอผมอยู่สักปี2 ปีเขามาตัดถนนผมก็เลยพัฒนาเพิ่มขึ้นนะ
ตัดถนนหมายถึงถนนเส้นนี้หรือเปล่าครับ
ถนนเส้นนี้ฮะ
อ๋อนี่นะครับ
ครับแรกๆก็เป็นแค่ถนนดินเฉยๆฮะ
อ๋อ
ปีที่2เขาใส่หินคลุก อันนี้เป็นปีที่3ฮะเขาเพิ่งมาทำคอนกรีตให้
อืมคือตอนแรก
ขนาดมาตรฐาน
มีความตั้งใจว่าซื้อตรงนี้ไว้30กว่าไร่เนี่ย แค่ต้องการอยากปลูกป่า
เท่านี้เองเพราะว่ามันเข้าไม่สะดวก
เท่านั้นเอง ครับแต่ทีนี้พอมีถนนตัดผ่าน ก็เลยหันมาทำเกษตรผสมผสาน
ใช่ฮะ
อ๋อครับครับครับ
ก็เลยทำเต็มที่ฮะ เขาเรียกต้นมะปรางฮะมะปราง
เดี๋ยวนะครับแล้วทำไมต้องใส่ไม้ ค้ำอย่างนี้ครับ
อ๋อเรากันลมกันอะไรมันล้มฮะ
อันนี้ปลูกมานานหรือยังครับเนี่ย
อันนี้ปลูกได้น่าจะเดือนครึ่งฮะ
เดี๋ยวนะครับเดือนครึ่งต้นสูงขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ล้อมต้นใหญ่มา
อ๋อคือล้อมมา
ใช่ใช่
ก็คือซื้อมาคือต้นแบบเท่านี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเมื่อล้อมมาเราต้องค้ำไว้
โอ้
กันมันล้มในเวลาคายน้ำ
คุณหมอซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
บ้านเตาเหล็กนี่ฮะ
ศรีสะเกษเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เนี่ยหัวทับทันเนี่ยฮะ
เขาขายยังไงครับเนี่ย
เออ ไม่แน่ใจฮะแต่ว่าค่าขุดล้อมต้นละ500 บาท
ค่าขุดล้อมต้นละ500
ใช่ก็ไม่แพงนะฮะ
อ่าตัวนี้น่าจะติดแล้วนะครับเนาะ
ติดละติดละถ้าใบเขียวๆนี่ติดละ
ติดละ อืม
แต่ใบอ่อนแล้วด้วยฮะ
ครับผม
แตกใบอ่อนแล้วข้างบน
ข้างบนแตกใบอ่อนแล้ว
คือ
อ๋อ
การล้อมเนี่ยมันจะต้องมีความรู้อ่ะมันต้องโชว์รากด้วยฮะ
หึ
ไม่ใช่ถมรากนะ
ครับ
มันต้องโชว์รากแล้วให้น้ำมาถึงฮะ มันถึงจะติด
อืม ครับ
แต่ถ้าเอาดินไปปิดรากมันเนี่ย มันก็จะอาจจะไม่รอดนะ
อ๋อ เดี๋ยวครับตอนนี้เราอยู่กลางสวนแล้วใช่ไหมครับ
กลางสวนละ
อ่าฮะ
มาเกือบกลางสวนละอันนี้แล้วก็มียุ้งข้าวด้วย
ครับผม อ๋ออันนี้
มีโรงสีขนาดเล็กของเราเอาไว้สีข้าว
ยุ้งข้าวแสดงว่าที่คุณหมอก็จะไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
นะฮะที่ได้แบบนี้
โหน้ำน่าโดดมากเลยคุณหมอ
อันนี้น้ำใส
ดูน้ำนะครับ
ใช่ฮะ
สีเขียวเลย
เดี๋ยวมรกตนะฮะ
เขียวมรกตนะครับไม่ใช่สีฟ้าแต่เป็นสีเขียวมรกต กาแฟเนี่ยจะทั่วสวนเลยนะครับสวนคุณหมอ31 ไร่เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
กาแฟนี่จะอยู่ถึงโซนนี้เลย
อยู่โซนนี้เป็นส่วนใหญ่ฮะ
ครับ
โซนนี้เป็นส่วนใหญ่นี่เริ่มจะงามขึ้นแล้ว เราปลูกถั่วฟ้าเป็นเพื่อนไปด้วยฮะนี่
อ่า ก็คือปลูกกาแฟแล้วก็ปลูกถั่วพร้า
บำรุงดินด้วยช่วยบังพรางแสงด้วยฮะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ปลูกอ้อยด้วยนี่หลักของเราก็คือ
อ้อย
พยายามอ้อยนี่มันก็จะขึ้นพรางแสงได้อนาคตนะฮะ
แต่อ้อยเนี่ยเดี๋ยวอ้อยคุณหมอปลูกเยอะไหมครับ
อ้อยที่สวนนี้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ 2,000 กอฮะ
2,000 กอ
อยู่ข้างบนนี้น่าจะ
อ๋อคือปลูกก็คือปลูกเป็นย่อยๆย่อยๆย่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีเป็นแปลงก็มีฮะ แปลงก็มีแต่ข้างบนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพันฮะ
ฮะ อืม
ที่เราบนบ่อเนี่ยฮะ
ทำไมคุณหมอปลูกย่อยๆไม่ปลูกติดกันครับ
เพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ต้นอื่นด้วยฮะ
เป็นพี่เลี้ยงด้วย
คือเราไม่ได้ปลูกเป็นแปลงที่จะต้องติด เป็นเวลามันขึ้นมันก็จะเป็น
แล้ว ไม่ครับปลูกไว้อย่างนี้ตั้งใจจะขายยังไงครับเนี่ยมันจะไม่ตัดลำบากแล้วครับ
อ๋อไม่ลำบากคือถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำเนี่ยเราก็ทยอยตัดไปคั้นเองไง
อ๋อจุดประสงค์คือจะทำอ้อยคั้นน้ำ
เป็นอ้อยคั้นน้ำ
อ๋อคือจะคั้นคู่กับร้านกาแฟ
ใช่ใช่
อ๋อผม
เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะทำละ
อ๋อครับผมก็เอ๊ะทำไมคุณหมอปลูกเป็นย่อยๆอย่างเงี้ยเวลา
ใช่แล้วก็ทยอยตัดไปเรื่อย
อ่าครับอันนี้อ้อยพันธุ์อะไรนะครับ
ๆสุพรรณบุรี50ฮะ
สุพรรณบุรี50
ใช่เป็นอ้อยคั้นโดยเฉพาะ
อ๋อโอเคก็คือคุณหมอวางแผนไว้เพื่อที่จะทำอ้อยคั้นน้ำนะครับก็เลยปลูกเป็นย่อยๆย่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่จำเป็นต้องไว้ตัดแบบขายแบบชาวบ้านเป็นตันเนื้อไหมฮะ
ครับผม
เราตัดเป็นทีละกอทีละกอไปไง
อ๋อก็เลยปลูกไว้หลายๆจุดอ๋อตอนนี้คือปลูกก่อน
อันนี้ปลูกก่อนฮะ
อ๋ออันนี้จะได้คั้นแล้วสิคุณหมอ
จะได้คั้นแล้วฮะ
อ่า
เห็นที่เราผูกไว้นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เขาบอกว่าอย่าไปริไอ้นั้นมันออกนะอย่าเอาใบมันออก
ครับ อ่า
จริงๆต้องผูกพันกันไว้
ครับ
ลำต้นมันจะได้โตขึ้น
ครับ อืม
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ เราก็ผมก็ไปดึงออกหมดเลยปรากฏว่าต้นเล็กก็มี แต่พอใช้ใบมันผูกกันเองนะฮะ
อ่า
ลำต้นมันก็จะโตขึ้นโตขึ้น
อ่าอ่า
อ้อยฮะ แล้วมันจะสูงขึ้นด้วย
อ่าสูงสูงสูงครับ
โตแล้วมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับสูงสูง
แล้วก็ขายได้ทั้งอ้อยคั้นแล้วก็ขายได้ทั้ง พันธุ์ด้วยนะ
อืมอันนี้เป็นอันนี้ก็จะเป็นชุด
อันนี้โซลาร์เซลล์รุ่นแรกผมฮะ
โซลาร์เซลล์รุ่นแรกนะครับ
แผงโซลาร์เซลล์รุ่นแรกผม
คือตัวนี้จะคุมโซนข้างหน้าใช่ไหมฮะ
โซนข้างหน้านี้ทั้งหมดนะฮะตัวนี้เป็นไก่กับ ตอนนี้เรายังไม่มีพันธุ์ไข่
ครับ
กับไก่พื้นเมืองอยู่นี่ก็เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยฮะ
อ๋อ อืมอืม
อันนี้น่าจะมี50 ตัวละ
อืม50 ตัวละ 50ตัว
ทีนี้เราสังเกตเห็นว่า ตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้เพราะอะไรไหมกามันมา
อืม
กินไข่
ครับ
มันขโมยกินไข่ตลอดทีนี้เราก็เลย ใช้เทคนิคนี้
หืม
เนี่ย ใช้ งู นะ งูเขียวที่พันกับไอ้เนี่ย แต่ตุ๊กแก
ครับ
งูเขียวพันตุ๊กแกปรากฏว่ากาไม่มาอีกเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณหมอกามันจะเข้ามาตรงไหนครับมันแน่นหนามาก
มันจะเข้าข้างล่างเลยฮะ เขาไปขโมยไข่กินเลย
อ๋อคือเข้าช่องนี้เลย
เข้าช่องนี้เลยฮะ
ถ้าเราไม่ได้ปิดนี่คือไข่นี่จะเกลี้ยงเลย
มันก็จะขโมยไปกินตลอดเลยฮะ
อ๋อก็เลยมาใช้เทคนิค
ใช้เทคนิคนี้ฮะ
ไอ้ยา
อย่างแนะนำพวกเราฮะอันนี้ซื้อแถวตลาดอินโดจีน
ครับครับครับเออความรู้ใหม่ อืม
ถ้าลาซาด้าตัวเล็กมาก
เดี๋ยวจะต้องทั้งสองตัวนี้ด้วยไหมเฉพาะงูอย่างเดียวได้ไหมคุณหมอ
สองตัวฮะ
ต้องสองตัว
ต้องพัน ไอ้ตุ๊กแกนี้ด้วยนะมันถึงจะกลัว
ต้องพันตุ๊กแกนี้ด้วย
มันถึงจะกลัวว่าเฮ้ยขนาดตุ๊กแกตัวใหญ่มันยังพันได้เลย
อ๋อคือเขาจะเห็นตัวนี้ใช่ไหม <laughs> แล้วเขาก็จะกลัว
ใช่ใช่ ใช่เขาจะกลัวฮะ
คิดว่างู
คิดว่างูฮะ
ก็จะไม่เข้าอีกเลย
ไม่เข้าอีกเลยฮะก็เลยนี่ได้ไงได้ลูกสองชุดเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็ได้ไก่รุ่นมาเยอะอยู่
แล้วที่ว่า50ตัวอยู่ไหนหมดครับ
มันให้แกนอนอยู่ ไก่รุ่นอยู่โน่นนอนอยู่ข้างหลังในป่า
อยู่ในคอกนี้50ตัวเหรอครับเนี่ย
ตอนนี้มีเป็ดอยู่3ตัวเลยเดี๋ยวผมจะแยกไปทีหลัง
อ๋อนี่นะครับ
โน่นด้านหลัง
โอ้โห
เราจะทยอยเพิ่มปริมาณขึ้นนะ
ครับ โอเคนี่ไก่นะครับ โอ้คุณหมอก็เลี้ยงไว้ทุกอย่างจริงๆนะครับก็ปลูกไว้ทุกอย่าง
เราจะ
ครับ
มีแผนเพิ่มอยู่ฮะ
มีแผนเพิ่มอีกครับ
ให้มันได้ พอที่จะขายตอนนี้ยังพอกินอยู่
อืม
พอกิน
ตอนนี้พอกิน
ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอยู่
ครับ
ก็ไม่ได้ซื้อไข่นะฮะ
ครับ อืม โอเคทีนี้น่าจะเหลืออยู่สองโซนเนาะคุณหมอเนาะ
เหลือ
นี่นะครับปลูกทุกที่นะครับคือจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะครับพื้นที่ใหญ่ก็จริง
อยู่หลายส่วน ใช่ใช่ ใช่ฮะ อันนี้พวกกลุ่มโกโก้ฮะ
ดู
โกโก้รุ่นแรก
ดูนะครับ ปลูกไว้หมดครับ
กำลังจะฟื้นฟูฮะ เริ่มติดแล้ว
โซนนี้โซนโกโก้
โกโก้ฮะ
โกโก้นะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้หมด
มาดูห่าน
ดูห่านห่านก็มีนะครับ
แต่ก่อนเราไม่ได้เลี้ยงนะ
อืม อืม
เราก็เลย
เอาอีกแล้ว
มีชุดนี้มาช่วยอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้ว
ถ้าใครจะเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไข่ไก่อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเราจะสู้นกสู้กาไม่ได้นะ
อ๋อ
เราต้องมีอันนี้มาอยู่หน้าคอก
อ๋อนี่นะครับ
เราถึงได้เลี้ยงไง
อ๋อถ้าไม่มีมันจะเป็นยังไงคุณหมอ
มันก็จะมาไงนกกามันจะมาเลย
ปลา อ๋อจะมากินไข่
มันจะเข้าไปรูเล็กมันเข้าไปได้
อ๋อ พอเอาตัวนี้มาก็เลยเหลือได้ลูก
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกละ อ๋อ
ได้ลูก7 ตัวเลยด้วยเดี๋ยวโตกว่านี้อีกหน่อยอาทิตย์หน้าก็จะปล่อยละ
อืม
เพราะว่าพอโตแล้วนกกาไม่เอาไปไม่ได้ละ
ครับ <laughs>
ไปว่ายน้ำ ต้องเรียนรู้อีกเยอะฮะ
ครับ
กว่าจะเข้าที่นะ
ครับ
ก็มีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหาเยอะเหมือนพวกเรานั่นแหละ มะม่วงหิมพานต์ชุดนี้
ครับ
M23
ครับ อืม
M23 เนี่ยปีนี้จะได้ผลละ
อันนี้ M23 ปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปลูก ปี62 2 ปีครึ่ง
อ่า 2 ปีครึ่งทั้งหมดกี่ต้นครับมะม่วงหิมพานต์
รวมทั้งสวนสำโรงทาบด้วยก็100 กว่าต้นฮะ
100 กว่าต้น
ลูกใหญ่นะ
ครับ
ลูกหนึ่งนี่จะใหญ่กว่าเมล็ด
อืม
มะม่วงหิมพานต์ธรรมดาถึง3 เท่า
อ๋อครับครับ
นกกากินไม่ได้เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะออกแตกใบนี้จะเตรียมออกดอกอะฮะ
นี่นะครับกระชังปลาคุณหมอนะครับ
เดี๋ยวมันจะชังปลานี้จะเป็น ปลานิลปลาตะเพียน
อ๋อ
มาดีกว่าฮะ
ทั้งหมดนี่เป็นปลานิลกับปลาตะเพียน
กระชังละ400-500 ตัว
กระชังละ400-500 ตัว
ปีที่แล้วขายได้20,000 กว่าบาทฮะ
อืม
เราขายถูกฮะ
ครับ อืมอันนี้ปลานิลเนาะ
ปลานิลตะเพียน อาจจะมีปลาสลิดอยู่ด้วยมั้งเนี่ย
ครับ
ปลาสลิดปลากินพืชนะฮะ ข้างนอกนั้นมีหลายชนิดนะจระเม็ดก็มีข้างนอก
นิล
ปลาเทโพ
ครับ อันนี้คือการอนุบาลหรือเปล่าคุณหมอ คือตัวใหญ่แล้วจะปล่อยลงนี้หรือว่าจะให้มันใหญ่ในนี้เลยครับ
ใหญ่ในนี้เลยฮะ
อ๋อใหญ่ในนี้เลยจะได้จับง่ายใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อนี่เยอะเหมือนกันนะ
โอเคนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางสระเลยนะครับ นี่
เราอาจจะต้องซื้อ ถังมาเพิ่มหน่อยเพราะว่ารู้สึกจะจมๆเหมือนกัน
<laughs> อ๋อนี่มันจะจมๆอย่างนี้นะ
มันจะจมได้นะ นี่ตอนนี้เริ่มโตขึ้นแล้ว
ตอนนี้จะโตหน่อยฮะ
กินอยู่กินอยู่
อันนี้ปลานิลนะครับ นี่ครับวันนี้คุณหมอพาเราเดิน ทั่วไร่ทั่วสวนเลยนะ